เอาละครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ สามสิบเอ็ด ในบทที่ สิบสาม นะครับความเดิมจากตอนที่แล้วพวกเซียวเหยียดของเราก็เข้าไปที่อ่า เรียกอะไรอะสุสานโบราณนะแล้วก็ได้ไปเจอกับโครงกระดูกเทพยุทธนะครับแล้วก็เกิดการอ่า ผู้เฒ่ามู่กูนะครับ มู่กูแหมจะกูอย่างเดียวนะตระกูลกูนะมู่กู <laughs> ก็ไปสำแดงทำให้เทพยุทธกระดูกเทพยุทธฟื้นขึ้นมานะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่สิบสาม ฝ่ามือมหาเทวะ ร่างผอมบางของโครงกระดูกหยัดยืนกลางวิหารสีขาวผ่องประดุจหยกในตอนแรกเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานหลังดูดซับละอองโลหิตมหาศาลทำให้ความรู้สึกโหดร้ายทารุณชนิดหนึ่งในเบ้าตาทั้งสองข้างเรือนแสงสีแดงจางๆเหนือศีรษะโครงกระดูกเทพยุทธขึ้นไปมีม้วนคัมภีร์สองม้วนโบยบินในห้วงชุลมุนก่อนหน้านี้ไม่ทราบเป็นผู้โชคดีคนใดได้รับไปม้วนหนึ่งบัดนี้ยังเหลืออีกสองม้วนที่ปราศจากเจ้าของแน่นอนตอนนี้ย่อมไม่มีผู้ใดกล้าเข้าไปฉกอาหารจากปากเสือภายใต้การสยบขวัญของโครงกระดูกเทพยุทธ เสียงแก่งอมนั้นค่อยๆจางหายฝูงชนในวิหารสีหน้าแปรเปลี่ยนอีกคำลบเห็นทีวันนี้ไม่โค่นล้มกระดูกเทพยุทธตรงหน้าคงหมดปัญญาจากไปโดยสวัสดิภาพแล้ว ทุกท่านอย่าประมาทในโครงกระดูกเทพยุทธนี้มีเพียงรอยวิญญาณเล็กๆที่ผู้แก่งกล้าท่านนี้ทิ้งไว้ก่อนตายหาใช่ระดับเทพยุทธที่แท้จริงใครกำลาบมันมิใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่เงื่อนไขก็คือพวกเราต้องร่วมแรงกันไม่เช่นนั้นถูกมันจู่โจมทีละลายทุกคนอาจตายกันหมด ผู้เฒ่าใจชิงกล่าวด้วยเสียงเครียดอ้าวผู้เฒ่าใจชิงนี่หว่าตอนต้นคลิปผมบอกมู่กูนะว่าไม่ใช่นะคนละคน <laughs> โทษทีครับ ท่านผู้เฒ่าใจชิงพูดถูกในเมื่อเป็นคนปลุกโครงกระดูกนี้ขึ้นมาก็เชิญท่านลงมือก่อนเถอะเซียวเหยียนยิ้มบางยิ้มบางพลางกล่าวนะครับถูกต้องเรื่องนี้ท่านมีส่วนรับผิดชอบเกินครึ่งจะให้พวกเราร่วมแรงต่อกรกับมันท่านก็ต้องเป็นคนนำทัพถังเจิ้นผงกศีรษะเห็นด้วยผู้แก่งกล้าอื่นๆนิ่งคิดชั่วครู่ก็พยักหน้าตามพวกเขาไม่พอใจในพฤติการที่บุมบามของผู้เฒ่าใจชิงเป็นทุนเดิมยามนี้สามารถแก้เผ็ดเล็กๆน้อยๆถือเป็นการระบายโทสะเช่นกัน หนังหน้าเหี่ยวย่นของผู้เฒ่าใจชิงกระตุกไม่ได้อดกระตุกไม่ได้สายตาวาวโรดถลึงมองเซียวเหยียนแวบหนึ่งไม้นวมของอีกฝ่ายไม้นี้เท่ากับผลักไสเขาก็สู่ดงหนามอันล่อแหลมที่สุดและดูจากรูปการเขายังไม่อาจบ่ายเบี่ยงอีกด้วย ทุกคนกล่าวมีเหตุผล ก็ได้เราผู้เฒ่าจะเป็นหัวหอกเองแต่ขอเตือนทุกท่านล่วงหน้าผู้แก่งกล้าในที่นี้น้อยลงเท่าไหร่สถานการณ์ของพวกเราก็ยิ่งอันตรายไม่ว่าในอดีตเคยมีบุญคุณความแค้นต่อกันหรือไม่แต่ตอนนี้ลงเรือลำเดียวกันหากเรือคว่ำใครจะถือใครจะไม่มีจุดหมายที่เป็นจุดจบอันประเสริฐ ภายใต้สายตาจับจ้องของฝูงชนผู้เฒ่าใจชิงจำต้องฝืนใจพยักหน้ากล่าวเสียงขึงขัง ท่านผู้เฒ่าใจชิงโปรดวางใจพวกเราไม่ปล่อยให้ท่านตายในเงื้อมมือโครงกระดูกเทพยุทธหรอกเซียวเหยียนยิ้มกล่าวถ้อยคำที่พูดออกมากลับทำให้ผู้เฒ่าใจชิงได้สีหน้าบึ้งตึง เอาละอย่ามัวพร่ำเพรื่ออีกเลยจะลงมือก็ลงมือเร็วเข้าโครงกระดูกเทพยุทธนั้นคล้ายกำลังดูดซับพลังงานจากละอองโลหิตเสริมแกร่งตัวเองผู้สูงวัยชุดดำของเผ่าหงสาอสูรฟ้าคนนั้นจู่ๆตวาดเร่งได้ยินคำพูดของเขาทุกคนใจหายวาบทอดตามองไปพบว่าสีแดงบนผิวนอกโครงกระดูกเทพยุทธทวีความเข้มลึกและละอองโลหิตโดยรอบก็กำลังไหลพูเข้าในร่างนั้น ท่านผู้เฒ่าใจชิงยังไม่ลงมืออีกเซียวเหยียนตะคอกเสียงกร้าวผู้เฒ่าใจชิงถางตากระตุกข่มความรู้สึกที่อยากหันไปตบเซียวเหยียนชักฉาดเข็นเขี้ยวกล่าวว่ารู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องให้เจ้ามาบอกหรอก จบคำผู้เฒ่าใจชิงตระหนักชัดไม่อาจประวิงเวลาอีกต่อไปร่างขยับวูบกลายเป็นเงาดำลางๆสายหนึ่งปราดไปทางกระโดกกระโดกกระดูกสีเลือดตรงใจกลางวิหารปานยุทธอันล้ำลึกโอฬารประหนึ่งภูเขาไฟโหมทะลักจากในกายอย่างที่ฟ้าคลุมดินพลังสภาวะอันยิ่งใหญ่ปานนี้ทำให้ละอองโลหิตที่ควรคลุ้งในวิหารเปลี่ยนเป็นเบาบางลงเล็กน้อย เห็นพลังสภาวะของผู้เฒ่าใจชิงนั้นคนไม่น้อยบังเกิดความฮึกเหิมขึ้น แสงสีแดงในเบ้าตาโครงกระดูกกระพริบวิบวับมองดูเงาดำที่บุกมาพร้อมกับปานยุทธอันลึกล้ำโอฬารขากรรไกรบนล่างขบกันเบาๆจากนั้นสืบเท้าหนึ่งก้าวฝ่ามือกระดูกสีแดงเข้มตะปบไปทางผู้เฒ่าใจชิง โครงกระดูกเร็วจัดจนน่ากลัวฝ่ามือเพิ่งเงื้องขึ้นห้วงอากาศเบื้องหน้าฉีกขาดทันใดล้ำแขนทะลวงผ่านห้วงอากาศที่ยับเยินเมื่อโผล่ขึ้นอีกครั้งก็คือตรงหน้าผู้เฒ่าใจชิง ความเร็วที่ชวนสะพรึงของโครงกระดูกสีเลือดนั้นสร้างความหนักใจแก่ผู้เฒ่าใจชิงเช่นกันเขาหุบมือเป็นหมัดรวบรวมปานยุทธในกายทั้งหมดมาไว้ที่แขนขวาจากนั้นชกเปรี้ยง หนึ่งหมัดชกใส่ฝ่ามือโครงกระดูกสุดกำลังทว่าอีกฝ่ายแม้แลดูเบาบางตามนี้กลับแข็งแกร่งยิ่งกว่าโลหะหนึ่งหมัดสุดกำลังของผู้เฒ่าใจชิงเพียงสะเทือนโครงกระดูกเทพยุทธเซถอยหนึ่งก้าวส่วนตัวเขากลับกระเด็นถอยนับสิบก้าวอดรู้สึกเสียหน้าเล็กน้อยไม่ได้แต่ผู้เฒ่าใจชิงก็ใจเด็ดไม่เบาภารกิจครานี้ของเขาคือต้องนำโครงกระดูกนี้กลับไปให้จงได้ฉะนั้นไม่กล้าพิลี้พิไลหลังทรงตัวได้กระโถมปราดออกไปโลมลันกับโครงกระดูกนั้นใหม่ระเบิดศึกใหญ่อันดุเดือด พวกเซียวเหยียนชมดูศึกกลางสังเวียนก็อดจะอึ้งงันไม่ได้โครงกระดูกเทพยุทธร้ายกาจดังคาดแม้แต่ผู้แก่งกล้าระดับผู้เฒ่าใจชิงยังถูกบีบจนถอยร่นไม่เป็นท่าทั้งๆที่ทุ่มเทสุดฝีมือแล้ว นี่แค่ร้อยวิญญาณส่วนหนึ่งเท่านั้นถ้าเป็นผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธที่ครบถ้วนสมบูรณ์จะน่ากลัวเพียงใดชั่วขณะนี้คนไม่น้อยต่างครุ่นคิดเช่นนี้เห็นได้ว่าพลังฝีมือของการต่อสู้ของโครงกระดูกเทพยุทธสร้างความสะทกสะท้านแก่พวกเขาพอสมควร ฟิวฟิวฟิวจังหวะที่ผู้คนนึกสะท้อนใจภายในวิหารอบอวลด้วยละอองโลหิตพลันปรากฏเสียงท้าลมตามด้วยเงาร่างหลายสายทะลวงฝ่าม่านโลหิตบุกโจมตีไปทางผู้เฒ่าใจชิงด้วยสภาวะดุระห่ำฝูงชนพอมองปรากฏว่าเป็นหุ่นมนุษย์ที่ยังไม่เคยถูกสยบเหล่านั้น หลังศึกใหญ่อันดุเดือดก่อนหน้าหุ่นมนุษย์เหล่านี้เข่นฆ่าผู้แก่งกล้าไปแล้วไม่น้อยทว่ามีหลายตัวที่ถูกลุมโจมตีและบดขยี้เป็นผุยผงแต่สุดท้ายก็ยังเหลืออยู่อีกหกตัว เวลานี้โผล่มาพร้อมกันผู้เฒ่าใจชิงถึงกับหน้าถอดสีเดิมทีก็ตกเป็นรองหากเพิ่มหุ่นมนุษย์เหล่านี้เข้ามาเกรงว่าไม่ถึงสิบกระบวนท่าเขาต้องดับดิ้นอยู่ตรงนี้อย่างไม่ต้องสงสัย บัดซบพวกเจ้ายังชมดูอะไรไม่ยังไม่รีบลงมืออีก ฝ่าเท้าถีบพื้นล่างถอยพวดผู้เฒ่าใจชิงทบดา ประมุขถังเจิ้นประมุขปิงเหอยังมีสหายน้อยเซียวเหยียนพวกเราสี่คนออกลงด้วยกันช่วยผู้เฒ่าใจชิงจัดการโครงกระดูกเทพยุทธนี้ กันก่อนจะว่าอย่างไรล่ะได้ยินเสียงโกรธเกรี้ยวของผู้เฒ่าใจชิงผู้สูงวัยชุดดำของเผ่าหงสาอสูรฟ้าก็ทราบว่าไม่อาจนิ่งดูดายสืบไปยามนั้นเลื่อนสายตามาที่ถังเจิ้นและปิงเหอผู้แก่งกล้าที่พลังฝีมือบรรลุถึงระดับเซียนยุทธห้าและสี่ดาวแต่ในเหนือความคาดหมายก็คือเขากลับเอ่ยปากชักชวนเซียวเหยียนซึ่งมีฝีมือระดับเซียนยุทธหนึ่งดาว เซียวเหยียนกระดิกนิ้วเบาๆ เหล่มองผู้อาวุโสชุดดำคนนั้นแวบหนึ่งตาแก่นี่ท่าทางจะกลัวตนสบายเกินไปมีกำลังวังชาเหลือเฟือไม่เป็นผลดีต่อพวกเขาดังนั้นจึงอยากลากตนเข้าร่วมวงต่อสู้ที่หล่อล่อแหลมสุดขีดนั้น อืมระหว่างเซียวเหยียนนิ่งคิดถังเจิ้นและเซียนยุทธปิงเหอพยักหน้าเล็กน้อยเซียวเหยียนเห็นเช่นนั้นก็ได้แต่พยักหน้าตามสายตากวาดสำรวจโดยรอบกล่าวว่าหุ่นมนุษย์หกตัวนั่นขอมอบให้ท่านยอดฝีมือทั้งหลายแล้วคุณชายเซียวเหยียนวางใจได้เต็มที่หุ่นเชิดเหล่านี้จะไม่รบกวนถึงพวกท่าน ในที่นั้นยังมีผู้แก่งกล้าอยู่ไม่น้อยพวกแม้พวกเขาจะมือเท้าอ่อนเปลี้ยเมื่อเผชิญหน้ากับโครงกระดูกเทพยุทธแต่อาศัยว่ามีคนมากต่อกรกับหุ่นเชิดหกตัวกลับพอไหว ระวังตัวด้วยเซียวอีเซียนกระซิบบอก อืม พวกเจ้าก็อย่าประมาทถ้าเห็นท่าไม่ดีก็ให้หนีกันไปก่อน จากนั้นทั้งสี่คนก็ทะยานออกพร้อมเพรียงถลาเข้าสู่ใจกลางวิหารประหนึ่งอินทรียักษ์ตั้งขบวนโอบล้อมโครงกระดูกเทพยุทธจากนั้นร่วมแรงร่วมใจ เอ๊ะทำไมหน้ามันขาดขาดนะครับแป๊บนึงนะครับ ขั้นเอาใหม่ จากนั้นทั้งสี่คนทะยานออกพร้อมเพรียงถลาเข้าสู่ใจกลางวิหารประหนึ่งอินทรียักษ์ตั้งขบวนโอบล้อมโครงกระดูกเทพยุทธนั้นร่วมกับเข้าร่วมกับผู้เฒ่าใจชิงนะครับขณะที่พวกเซียวเหยียนออกโรงผู้แก่งกล้าอื่นๆในวิหารเริ่มเคลื่อนไหวแต่ละคนแผ่พุ่งปราณยุทธเต็มพิกัดฮือโหมเข้าไปโลมลันกับหุ่นมนุษย์ทั้งหกระเบิดการต่อสู้ตะลุมบอลกลางหาว เห็นพวกเสวียน เสวียนและพวกถังเจิ้น หวงเสวียนและพวกถังเจิ้นเข้ามาเสริมทัพผู้เฒ่าใจชิงค่อยเบาใจยามนั้นตะโกนบอกเสียงเคร่งทุกท่านบุกเข้าไปพร้อมกันเถอะระวังด้วยเจ้าหมอนี่มันเร็วมาก ได้ยินคำเตือนของผู้เฒ่าใจชิงคนหลายคนพยักหน้าเบาๆเขาล้วนเป็นนักสู้เจนสนามมาดว่าเซียวเหยียนแลดูอ่อนวัยแต่รุ่นลายครามทั้งหลายกลับไม่มีผู้ใดกล้าดูแคลนเจ้าหนุ่มที่ทำให้พวกเขาต้องเสียหน้ามาแล้วคนนี้ ลงมือผู้อาวุโสชุดดำที่ชื่อหวงเสวียนซึ่งเป็นผู้อาวุโสของเผ่าหงสาอสูรฟ้าตะโกนบอก สิ้นเสียงตะโกน เขาขยับไหล่เบาๆปีกคู่ ปีกคู่แผ่สยายออกและความเร็วของเขาทบทวีขึ้นพรวดพราดร่างขยับวูบปรากฏขึ้นเหนือศีรษะโครงกระดูกเทพยุทธเป็นคนแรกแขนเสื้อโบกสะบัดลมฝ่ามือปานพายุ แผ่ปกคลุมฝ่ายหลังอย่างท่วนทั่วมีหวงเสวียนนำหน้าถังเจิ้นเซียนยุทธปิงปิงเหอผู้เฒ่าใจชิงและเซียวเหยียนก็ทยอยปราดตามไปพร้อมกับแผ่พุ่งปานยุทธโอบล้อมโครงกระดูกเทพยุทธอย่างมืดฟ้ามัวดินพลังแก่งมหาศาลกระหน่ำโจมตีเป้าหมายอย่างหักโหมสะเก็ดไฟทะลักทลาย เผชิญกับการลุมของพวกเซียวเหยียนโครงกระดูกเทพยุทธเริ่มมือไม้อลหม่านอย่างเห็นได้ชัดจะอย่างไรมันก็ไม่ใช่เทพยุทธผู้ยิ่งใหญ่เช่นการก่อนด้วยพลังฝีมือของพวกเซียวเหยียนใครจะกำลาบปราบมันจึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ฟูฟูฟูสะเก็ดไฟสาดกระเซ็นทั้งมือทั้งเท้าพวกเซียวเหยียนรัวกระหน่ำบนโครงกระดูกเทพยุทธไม่มียั้งแต่ละหนึ่งท่าโจมตีล้วนทำให้สีสันแดงสดบนโครงกระดูกเจือจางลงส่วนหนึ่งรวมทั้งแสงสีแดงในดวงตาก็ลิบหลี่ลงทุกทีพบว่าการโจมตีประสบผลสำเร็จไม่เลวพวกเซียวเหยียนยังคึกคักอักโขสภาวะจู่โจมโหมทวีความเร็วทว่าจังหวะนั้นเองแววตาของผู้เฒ่าใจชิงทอประกายวูบไหวแปลกๆฟิวฝ่าเท้าเซียวเหยียนสว่างวาบด้วยแสงอัศนีปราดเข้ารัศมีสิบฟุตของโครงกระดูกเทพยุทธเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงหมุนวนบนฝ่ามือจากนั้นฟาดใส่ซี่โครงท่อนหนึ่งกลางหลังโครงกระดูกสุดแรงห่วงสะเก็ดไฟปะทุสะเทือนสีแดงสดบนสีบนซี่โครงท่อนนั้นสลายไปหนึ่งท่าโจมตีบรรลุเป้าเซียวเหยียนตระเตรียมล่าถอยพลันสายตาสะกดนิ่งบนซี่โครงซึ่งกลายเป็นสีขาวผ่องเท่านั้นหลังเหลือบเห็นอักขระบางอย่างลำไร สายตากวาดมองอักขระปริศนาเซียวเหยียนชะงักตามด้วยแสงปฏิภาณสว่างวาบในห้วงสมองความรู้สึกเหลือเชื่อผุดขึ้นกลางใจอักขระพวกนี้หรือจะเป็นทักษะยุทธชั้นฟ้างั้นเหรอสายตาเซียวเหยียนจับนิ่งบนโคบนซี่โครงสีขาวผ่องในห้วงสมองปั่นป่วนเพราะความคิดชวนตระหนกนั้นม้วนคัมภีร์ทั้งสิบม้วนใช้สำหรับตบตาผู้คนมหาสมบัติที่แท้จริงกลับอยู่บนโครงกระดูกนี้มิน่าล่ะผู้เฒ่าใจชิงถึงดึงดันจะลงมือให้ได้ที่แท้ก็รู้ว่าของดีซ่อนอยู่ตรงนี้เซียวเหยียนขบคิดเร็วรี่และแจ่มแจ้งในที่สุดเหตุไฉนผู้เฒ่าใจชิงที่มีนิสัยรอบคอบจึงกัดโครงกระดูกเทพยุทธไม่ปล่อย เจ้าเล่ห์นักเซียวเหยียนแค่หัวเราะในใจเก็บงำประกายวูบไหวในดวงตาเหนือฝ่ามือหมุนวนด้วยเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงอีกคราแล้วฟาดออกรัวๆกระหน่ำลงบนซี่โครงหน้าท้องของโครงกระดูกเทพยุทธภายใต้อุณหภูมิร้อนจัดนี้สีแดงสดที่อาบย้อบบนบนเนื้อกระดูกจางหายอย่างรวดเร็วอาศัยการเหลือบมองในห้วงกระพริบตาเซียวเหยียนพบว่าไม่มีอักขระบนท่อนกระดูกทุกท่อนดูเหมือนจะมีอยู่บนซี่โครงตรงส่วนท้องเท่านั้น ซี่โครงที่มีอักขระมีทั้งหมดสามท่อนแววตาปรีดาเต้นระลิกในดวงตาเซียวเหยียนอย่างไม่เป็นที่สังเกตตอนนี้เขามั่นใจอย่างยิ่งอักขระบนที่ซี่โครงสามท่อนนั้นเป็นทักษะยุทธชั้นฟ้า หลังพิสูจน์ทราบเซียวเหยียนเกรงว่าคนอื่นจะมองออกจึงไม่กล้า จึงจึงไม่ได้กล้าอยู่นานยามนั้นฝ่าเท้าสว่างวาบพุ่งหลบนิ้วมืออันคมกริบของโครงกระดูกไป ทุกคนโหมแรงเข้าโครงกระดูกจะต้านไม่อยู่แล้วผู้เฒ่าใจชิงแลเห็นแสงสีแดงสดบนโครงกระดูกนั้นละจางลงเรื่อยๆบนหน้าอดผุดรอยยิ้มปรีเดปีเปรมปรีไม่ได้นะครับ แหม่ก่อนตะโกนบอกคำพูดของเขาคนอื่นๆกลับคล้ายไม่ได้ยินกันนั้นโครงกระดูกนี้จัดการยากจริงๆต้านทานเข้าขั้นวิปริตแม้แต่ถึงแม้แลดูบอบบางแต่หลังแบกรับกระหน่ำการกระหน่ำโจมตีของพวกเขาห้าคนรวมกันกลับไม่ส่อแววแตกหักแม้แต่น้อยหากไม่เพราะสีแดงสดนั้นเจือจางลงอย่างเห็นได้ชัดพวกเขาคงสูญสิ้นความมั่นใจไปแล้ว ตูมตุ้มตูมปานยุทธอันลึกล้ำโอฬารพุ่งแหวกอากาศธาตุประหนึ่งดาวตกโจมตีโครงกระดูกเทพยุทธอย่างดุเดือดแรงปะทะสุดสยองนี้สะเทือนวิหารที่แข็งแกร่งคงทนเป็นรอยร้าวเท่าแขน เท่าแขนนะครับภายใต้การผสานกำลังโจมตีสุดระห่ำของพวกเซียวเหยียนห้าคนสีแดงสดบนโครงกระดูกเทพยุทธอ่อนจางลงทุกขณะแต่แสงสีแดงในดวงตากลับกระพริบรัวแรงขึ้นทันใดนั้นร่างนั้นนิ่งค้างฉับพลันเห็นโครงกระดูกเทพยุทธจู่ๆหยุดชะงักพวกผู้เฒ่าใจชิงงุนงงวูบก่อนรีบฉวยจังหวะนี้สาดพลังโจมตีถี่ยิบราวกับห่าฝนทว่าระหว่างนั้นเซียวเหยียนกลับรู้สึกสังหรณ์ใจขึ้นมาผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธยิ่งใหญ่ปานใดต่อให้เป็นแค่รอยวิญญาณเสี้ยวหนึ่งเล็กๆก็ไม่ควรถูกพิชิตโดยง่ายเช่นนี้ รีบออกจากวิหารทันทีความคิดวาบคลื่นเซียวเหยียนรีบหันไปถ่ายทอดคลื่นเสียงกับพวกเซี่ยวอี้เซียนหลายคนได้ยินคลื่นเสียงก็งุนงงสงสัยทว่าไม่ทันได้สอบถามทั้งหมดก็ถอยปราดในบัดดล โคกการโจมตีดุเดือดประหนึ่งพลุไฟแตกกระจายบนร่างโครงกระดูกเทพยุทธมันหยุดกึกชั่วขณะพลันแหงนคอขึ้นเสียงแหบพร่าต่ำๆที่คลุมเครืออยู่บ้างราวกับแห่ดังจากข่วงบรรพกาลก็มิปาน ฝ่ามือมหามหาเทวะ เสียงแหบแห้งขาดขาดหายหายที่ถ่ายทอดเข้าสู่รูหูเซียวเหยียนกลับทำให้เขาขนลุกซู่ทั้งตัวความรู้สึกอันตรายสุดขีดชนิดหนึ่งถั่งโถมจากก้นบึ้งจิตวิญญาณภายใต้แรงกระตุ้นของความหวาดผวาขณะเผชิญหน้าความตายเซียวเหยียนแทบจะหันหลังกลับในพริบตาทันทีที่แสงอัศนีสว่างวาบเหนือฝ่าเท้าร่างก็เพ่นโผออกไปไกลลิบ มันกำลังสำแดงท่ายุทธรีบถอยขณะเซียวเหยียนหมุนตัวตะบึงหนีพวกถังเจิ้นค้นพบความผิดปกติเช่นกันสีหน้าแตกตื่นสุดขีดหนึ่งเสียงตะโกนลั่นไม่คำนึงถึงสิ่งใดต่างหมุนตัวเตลิดหนีหัวซุกหัวซุน บัดซบเห็นพวกถังเจิ้นเพ่นหนีผู้เฒ่าใจชิงหน้าตาเดือดด่าสบถด่าคำหนึ่งทว่าด่าก็ส่วนด่าความเร็วในการหนีตายของเขากลับไม่ช้าสักนิดแค่หนึ่งวับประกายไฟก็พุ่งไปไกลถึงร้อยเมตรแล้ว จู่ๆพวกเซียวเหยียนแตกกระเจิงย่อมเรียกความสนใจของคนอื่นๆในวิหารเป็นธรรมดาแม้ไม่ชัดแจ้งว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พวกเขารู้ว่าต้องเป็นเรื่องร้ายแรงแน่นอนยามนั้นพากันบึ่งหนีจ้าระวันชั่วขณะสั้นๆวิหารทั้งหลังกลายเป็นโกลาหลวุ่นวายอีกคำลบ ระหว่างที่ภายในวิหารตกสู่ความระส่ำระสายสีแดงเลือดตลอดทั้งร่างโครงกระดูกเทพยุทธก็ราวกับมีชีวิตกระนั้นหลั่งไหลมารวมกันที่ฝ่ามือพริบตาเดียวย้อมมือขวาจนแดงฉาน บริเวณอุ้งมือโครงกระดูกเทพยุทธพลันปรากฏจุด จุดดำขนาดเท่าเม็ดถั่วนี้ขึ้นจุดหนึ่งจุดดำนี้เป็นสีดำสนิทหากใครเผลอมองแวบหนึ่งจะรู้สึกเหมือนถูกกลืนกินจิตวิญญาณเข้าไปอัศจรรย์พันลึกยิ่ง จุดดำปรากฏมือขวาของโครงกระดูก เทพยุทธนั้นเงื้องมือสูงขึ้นจากนั้นตบบนพื้นวิหารที่แข็งแกร่งคงทนจุดที่ฝ่ามือตกกระทบปราศจากซุ้มเสียงใดๆและกระพริบตาที่สัมผัสนั้นแผ่นหินแข็งกร้าวก็หายวับกระทันหันเผยให้เห็นหินผาสีน้ำตาลเข้มใต้นั้น แผ่นพื้นหายไปบ่วงแสงสีดำวงหนึ่งลอยขึ้นจากนั้นแผ่ขยายบ่วงแสงสีดำในรัศแผ่รัศมีออกฝูงชนแตกตื่นจนขวัญบินมุมใดที่ก็ตามที่บ่วงนั้นเลื่อนผ่านไม่ว่าผ่านแผ่นศิลาเสาหินหินศิลานั้นหรือสิ่งอื่นล้วนหายวับไม่เห็นเงาการหายวับที่ว่านี้คือการหายไปอย่างแท้จริงปราศจากร่องรอยหลงเหลือแม้แต่น้อยราวกับหลุมดำปริศนาที่น่ากลัว หนีเร็วหนึ่งฉากสยองขวัญทำให้คนทั้งหมดหนังศีรษะชาวาบโดยเฉพาะขณะที่เห็นบ่วงแสงสีดำนั้นยังแผ่ขยายไม่หยุดยั้งยิ่งหัวใจหดเกร็งร่างถอยล่นสุดชีวิต อากฝูงชนวิ่งไวแต่บ่วงแสงสีดำนั้นแผ่ขยายไวกว่าและที่น่าตระหนกก็คือในบ่วงแสงนั้นยังปล่อยพลังดูดที่ร้ายแรงสุดขีดชนิดหนึ่งผู้แก่งกล้าบางคนที่หลบหนีไม่ทันถูกกระชากจนตัวปลิวกลับหลังจากนั้นหายวับไปในทันทีที่กระทบถูกบ่วงแสงสีดำนั้น เสียงหวีดร้องชวนสังเวชดังระงมเราคนมากมายดิ้นกระเสือกกระสนกลางอากาศกลับหมดปัญญาต่อต้านพลังดูดคุมนั้นสุดท้ายถูกสูบเข้าสู่บ่วงแสงอันตรธานหายอย่างรวดเร็ว ได้ยินเสียงหวีดร้องเหล่านั้นเซียวเหยียนรู้สึกชาหนังศีรษะเช่นกันทักษะยุทธชนิดนี้ต้องเป็นชั้นฟ้าอย่างไม่ต้องสงสัย ถ้าร่างพันหยุดกึกเซียวเหยียนสีหน้าแปรเปลี่ยนรุนแรงพลังดูดด้านหลังที่ทวีความหฤโหดขึ้นทุกทีบัดนี้สามารถรบกวนระดับความเร็วของเขาแล้ว กัดฟันแน่นเซียวเหยียนเร่งความเร็วถึงขีดสูงสุดเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงลุกโหมท่วมกายเงาคนด้านหน้าด้านหน้าของเขาส่งเสียงโหยหวนไม่ขาดสายร่างปลิวกลับหลังอย่างไม่อาจควบคุมเสียงครวญก่อนตายอันวิปโยคฟังแล้วโศกสลดจับใจบ่วงแสงสีดำบำหนึ่งองค์เทพสังหารก้าวฉับๆจากกลางโถงสรรพสิ่งตลอดทางนั้น ประสบหายนะวินาศสันตโลวินาศสันตโล พลังดูดทวีความรุนแรงไม่หยุดยั้งจำต้องสลัดให้หลุดหาไม่ก็ต้องโดนสูบเข้าไปแน่นอนทว่าเซียวเหยียนกลับกัดฟันแน่นฝืนใจหมุนตัวกลับไป ไม้บรรทัดเพลิงกระจายเขมือบคลื่นตราเบิกบรรพตตราพลิกสมุทร ท่าโจมตีที่ทรงพลังเป็นพิเศษถูกปล่อยจากมือเซียวเหยียนออกไปเป็นชุดและอาศัยแรงผลักคุมนี้ร่างเซียวเหยียนพุ่งถอยอย่างรวดเร็วแต่ท่าโจมตีที่กระหน่ำออกไปนี้ก็อันตรธานสิ้นหลังกระทบถูกบวงแสงสีดำที่แผ่ขยายมาถึงขั้นที่ว่ามิได้ชะลอการคืบหน้าของฝ่ายหลังแม้แต่พริบตา สามพันอัศนีนิมิตกายเซียวเหยียนสลับท่ามืออีกคราร่างมายาพันปรากฏจากนั้นหนึ่งฝ่ามือพาดฟาดใส่หัวไหล่ตัวเองภายใต้แรงผลักคุมนี้ร่างเซียวเหยียนพุ่งพรวดออกนอกวิหารเสียงดังฟิวตกลงเหนือสนามด้านนอกอย่างหนักหน่วงส่วนร่างมายาก็อันตรธานในบัดดลหลังถูกผลักกระแทกใส่บ่วงแสงสีดำ อากหลังเซียวเหยียนรอดตายหวุดหวิดได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้สูงวัยชุดดำที่อยู่ด้านหลังไม่ไกลร่างขยุกขยิกพักหนึ่งกลายเป็นหงส์อสูรฟ้าขนาดสิบฟุตเศษตัวหนึ่งสองปีกโหมกระพือหลุดลดหลุดพ้นรัศมีพลังดูดสุดสยองพุ่งพรวดออกมาอย่างทุลักทุเลตกกระแทกพื้นระเบียงด้านนอกเต็มแรงขณะห่วงเสวียนหวงเสวียนดิ้นรนสุดขีดถังเจิ้นเซียนยุทธปิงและผู้เฒ่าใจชิงก็สู้สุดใจเช่นกันต่างสำแดงความเร็วเต็มสูตรในที่สุดก็ตีฝ่าหายนะเป็นผลสำเร็จตกลงเหนือสนามอย่างกระเซาะกระเซิง เบื้องนอกวิหารทุกคนล้วนมองดูบวงแสงสีดำปริศนาที่แผ่คลุมจากวิหารนั้นด้วยแววตาตื่นผวาแต่โชคดีที่มันหยุดลงเมื่อบรรลุถึงขอบสนามก่อนค่อยๆสลายไปภายใต้การ ภายใต้สายตาอกสั่นขวัญผวาและขวัญหนีกระเจิงนะครับ คอยหลังการสลายไปของบวงแสงสีดำนั้นหลุมยุบขนาดใหญ่ที่ลึกประมาณพันฟุตหลุมหนึ่งปรากฏแก่สายตาวิหารหลักที่ใหญ่โตโอฬารหลังนั้นบัดนี้มีแต่ซากก็แม้แต่ซากก็ไม่เหลือเซียวเหยียนกลืนน้ำลายอึกหนึ่งปาดเหงื่อเย็นบนหน้าผากคู่ก่อนเขารู้สึกถึงกลิ่นอายมรณะอย่างชัดเจนบ่วงแสงสีดำนั้นต่อให้เป็นระดับผู้เฒ่าใจชิงโดนเข้าก็ต้องชะตาขาดอย่างไม่ต้องสงสัย สูดหายใจลึกๆหลายเฮือกสยบความระทึกขวัญกลางใจสายตาเซียวเหยียนจ้องเขม็งเหนือหลุมลึกขึ้นไปนภาอากาศตรงนั้นโครงกระดูกสีขาวผ่องยืนคว้างกลางหาวแสงสีแดงในเบ้าตามอดดับไปแล้วชัดเจนว่าร่องรอยวิญญาณที่ผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธท่านนั้นทิ้งไว้บัดนี้เสื่อมสูญหมดสิ้น ทักษะยุทธชั้นฟ้าจ้องเขม็งโครงกระดูกสีขาวผ่องนั้นในดวงตาเซียวเหยียนเป็นประกายร้อนแรงจนน่ากลัว เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สิบสามนะครับโอ้โห โครงกระดูกมันโหดจริงๆแผ่ขยายทีเดียวก็ดูดหายไปหมดเลยนะเป็นแบล็คโฮลแน่ๆเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ